ฮะ
ฐานมีมนต์สิริครับ
เอก
Facebook
ชื่อชื่อ Facebook เอก
A K A P O N
อ๋อไลน์อะไรอ่ะ
ไลน์ก็ แอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สอง สาม ครับ
ทีไฟคู่เราก็เอาเข้าโอ่ง ไก่เขาสวนกวางอบโอ่ง ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสูตร เลยนะ ไก่เขาสวนกวางอบโอ่งบางระกำ
โทรศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
ตามนี้เลย
สแตมครับ
โอ้เนื้อสวยมากเลย นี่ก็ใช้ไก่สามสายเหรอ
ใช่ครับเป็นไก่พันธุ์สามสาย
นาเป็น
มันมันดูกัน นั่นนี่
โอ้สวย
แค่สอง
ไก่สามสายนี่ก็คือไก่ไทยเรานี่แหละเป็นลูกผสม
เนี่ย
ไก่เขาสวนกวาง
แค่นี้ค่ะ อันนี้ประมาณยี่สิบนาที
เปิดรับออเดอร์ทุกวันใช่ไหม
ต้องทักมาก่อนครับ
ก็นั่นเองทักก็ทักเข้ามาคุยก่อนว่าจะได้รอบไก่เมื่อนั้นนี่
ต้องรอรอบไก่ ได้ ได้ ได้ครับ
เพราะเราก็เพิ่งเริ่ม
ทักมาก่อน อ่า
แต่จริงก็จะจะทำกันต่อเนื่องไปนี่แหละ
ใช่ครับ
แต่ช่วงนี้ก็ช่วงเริ่มก็ ทักมาคุยมา อ่าจองคิวกันก่อนได้
ครับผม
โอ้โหเหลืองสวยมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ย ไก่เขาสวนกวางอบโอ่งที่บางระกำ
ตัวละร้อยห้าสิบบาท
ตัวละร้อยห้าสิบบาท
ประมาณ
ติดต่อได้ตามเบอร์โทร นี่ไก่สด สั่งตรงมาจาก เขาสวนกวาง ถ้าถ้าจะซื้อ ไก่สดไปทำประกอบอาหารหรือ ต้มน้ำหมี่น้ำก๋วยเตี๋ยวก็ ตัวละร้อยยี่สิบ ส่งตรงจากเขาสวนกวาง เป็น เป็นไก่สามสายไก่ไทยเรานี่แหละครับ สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรน้ำน้ำมันย้อยเลยครับ
หนังพอง
หนังเริ่มพองเริ่มตึงแล้วครับ ไก่เขาสวนกวางอบโอ่งไก่สามสายสั่งตรงมาจากโน่นเลย
ครับ
เขาเขา หมัก มาเสร็จเลยเรียบร้อย
ใช่ครับ
ไก่สดก็เหมือนกันก็ติดต่อกันได้นะถ้าจะกินไก่อบ โอ่งสุกเลยก็ตัวละร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
ส่ง
ไก่สด
ส่งถึงบ้านหรือมารับเอง
ก็
ถ้าอยู่ไกลอยู่ไกล
ถ้าอยู่ในใกล้ๆก็ส่งให้ฟรี
อ๋อถ้าอยู่ไกลก็มารับหน่อย
ใช่ครับ
โทรนับรับหน้า
อำเภอก็ได้
<coughs> หลังตลาดก็ได้
ครับ
ศรีสุขวัฒน์ ง่ายๆ
อือหือกลับบ้านแล้วเนี่ย
อ๋อนี่จะกลับด้านเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เหลืองสวย เหลืองสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวดูดูกัน โอ้โหแต่ละตัวท่านผู้ชม ร้อยห้าสิบบาทไม่แพงเลยครับเนี่ย
เต็มเตา
หากินยากเป็นเตาพองๆของเราแล้วโอ้โห เราก็หมักหมักสมุนไพรหมักสูตร เขาสวนกวางมาจากเขาสวนกวางเลยแล้วก็ส่งมาที่เฮียแตม เฮียสแตมเขาก็
เอามาอบ
เอามาอบอย่างเดียว
แล้วก็ใครอยากได้สดก็ได้ครับ
อยากได้สดมีทั้งสดมีทั้ง
ตัวละร้อยยี่
อบ ไก่สดเราก็จะสั่งมาให้
ไซส์ ไซส์เก้าขีด นี้
ทุกตัว
ใช่ครับเก้าขีดโลนึงประมาณนี้
ไซส์เดียวกันหมด
ใช่
เป็นไก่สามสายไก่ไทยสามสาย อ้าว อันนี้ได้ สุกร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ เหลือง น้ำยังหยด
เหลืองห้อย กลิ่นหอมฟุ้งเลยครับท่านผู้ชม เหลืองทั้งหน้าทั้งหลัง ไก่ เขาสวนกวาง อบโอ่งบารกรรม จริงๆก็ไก่สวนกวางเนี่ยเขาใช้ย่าง
ใช่ครับแต่ปิ้ง
แต่แต่บารกรรมเรามาเนี่ย
อบโอ่ง
เฮียสแตมเข้ามาออกแบบคืออบโอ่ง
ครับ
มันจะได้รสชาติ
แล้วก็
แล้วกลิ่นหอม
เนื้อจะตุย
กลิ่นหอมของ ของโอ่งอะ ในธรรมชาติดีแล้วก็ไม่สร้างมลภาวะฝุ่น ไอ้สองจุดห้าอะไร ชื่อ Facebook เอก
A K A T O N
อ๋อ แล้วก็เบอร์โทร
แล้วก็ รับเบอร์โทรก็ศูนย์หกสามหกเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง
ไลน์อะไรอ่ะ
ไลน์ก็ แอด ไอ ดี ไลน์ศูนย์เก้าสี่ หกสามสี่เจ็ดเจ็ดสองสามครับ
ไก่สวนกวางอบโอ่งบารกรรม
ครับผม
เฮียแตม
ครับ ยังไงก็ลองชิมกันดูก็ได้ครับ
กลิ่นหอมเหลืองสวยครับน่ากิน
ไม่ ไหนเบอร์โทร
สั่งได้เลยครับเดี๋ยวสับใส่กล่องน้ำจิ้มไป
เอ
สนใจก็สั่งออเดอร์ได้ โทรมาตามนี้ติดต่อมาตามที่อยู่นี่เลย
ตามที่
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ มาสับแล้วก็ชิม ไก่เขาสวนกวางอบโอ่ง แล้ว
ยัง
กดแล้วเนี่ย
มีไม่เห็นมีขึ้นเลย
เนี่ย
อ๋อ
กดแล้ว ตอนนี้ก็ เขาเรียกสับไก่ โอ้โห เสียงเสียงเสียงมีดมีดพอโดนเนื้อไก่กรอบหน้าดูเลยครับท่านผู้ชม ต้อนรับสงกรานต์นะครับติดต่อเบอร์โทรได้เลยนี่กำลังสับสับหั่น ครับนี่ครับโอ้ เต็มกล่องนะ <laughs> เต็มกระปุก โอ้ หอมกลิ่นหอมแล้วก็เหลือง รสชาติก่อนชิมก่อน แค่เรายังไม่ได้ชิมเลยโอเคน้ำจิ้มอันนี้เป็นเป็นสูตรของทางร้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไม่ไม่ได้ว่าทางเขาสวนกวางเขาส่งมา
ครับ ไม่ใช่ครับ
เฉพาะไก่อย่างเดียวก็หมัก หมักสมุนไพรหมักอะไรมาจากโน่นแต่
ครับ
สูตรน้ำจิ้มเนี่ย ทางร้านเฮียแตมทำเอง
ครับเป็นน้ำจิ้มมะขามครับผม
อืม ความหวานนี่พอดีเลยน้ำจิ้มนะ
ฮะร้านมนต์สิริครับ
แล้วก็ได้กลิ่นเนาะกลิ่นรสมะขาม
เอก ชื่อชื่อเฟซบุ๊ก เอก A K A T O N
ออก มาพอ พอกินลงไปลายอะไรอ่ะที่เด่นชัดก็คือ
อ๋อนี่ ไลน์ก็ at
ความนุ่มของไก่แล้วก็หอม
ไอดีไลน์ศูนย์เก้าสี่ หกสามสี่เจ็ดเจ็ดสองสามครับ
แล้วก็ แล้วก็ ความมันของไก่เนี่ยเนื้อเนื้อเนี่ย มันเป็นไก่สามสาย ฉะนั้นเนื้อไก่เนี่ย จะนุ่มอร่อย ไม่เหมือนไก่ไก่เนื้อ หรือไก่ตลาดอะ อันนี้เป็นไก่สามสายไก่ไทย กินอร่อยครับ สดสดร้อนๆเลยครับท่านผู้ชม ติดต่อได้ตาม เบอร์โทรที่ อยู่ในคลิปนะครับทั้งเบอร์โทรทั้งเฟซทั้งไลน์อยู่ในนั้นเสร็จ สูตรน้ำจิ้ม อันนี้เป็นสูตรของทางร้าน ซึ่งได้ ทดลองแล้วก็ ปรับปรุงรสมาแล้วปรับปรุงแก้ไขตรงนั้นจนมาถึงลงตัวตรงนี้ สุดยอดเลยครับ หอมอร่อย มันมันได้กลิ่น กลิ่นสมุนไพร กลิ่นสมุนไพรอย่างดีเลย สูตรนี้สำหรับเมนูที่ต้อนรับสงกรานต์นี้ใครอยากจะ สั่งเวลาไหนก็ติดต่อเบอร์โทรมาได้ ไก่ เขาสวนกวางอบโอ่งของเฮียแตมบางระกำครับ อร่อยสุดยอดครับหอม อร่อย ขอบคุณมากครับสำหรับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์แล้วก็ โทรติดต่อสั่งไก่ไปพิสูจน์กันได้ครับความอร่อยอยู่ที่ ไก่สามสายนี่ไก่ เขาสวนกวาง อบโอ่งบางระกำครับ ฮะ
คามีมนต์เสลียครับ
เอก
Facebook
ชื่อชื่อ Facebook เอก
A K A P O N
อ๋อไลน์อะไรอ่ะ
ไลน์ก็ at ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สอง สาม ครับ